あまたの武将、多様な生き様、魂揺さぶる三国志ドラマがよみがえる。三国志8リメイク。
Romance of the Three Kingdoms ภาคที่ 8 remake เกมสามก๊กยุคเก่าในตำนานเมื่อ 20 ปีที่แล้วได้กลับมาปัดฝุ่นอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งสำหรับภาคนี้นะครับที่เป็นภาค remake เนี่ยเราก็จะได้รับบทบาทเป็นตัวละครตัวละครหนึ่งในเกมสามก๊กนั่นเองครับ ซึ่งเราเนี่ยก็จะต้องท่องไปในยังโลกกว้างนะครับของเกมสามก๊ก ซึ่งเราก็จะมีทั้งโชคชะตาแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆมากมายนะครับที่ทำให้เราได้ตัดสินใจแล้วก็ดำเนินบทบาทนั่นเองครับก็สำหรับภาคนี้นะครับก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับระบบจาก 2D เป็น 3D นั่นเองครับก็คือจะทำให้ตัวละครเนี่ยมีชีวิตชีวาแล้วก็มีการขยับร่างกายนิดหน่อยด้วยนั่นเองครับ รวมไปถึงในส่วนของฉากการดวลการรบต่างๆเนี่ยก็จะมีการปรับปรุงไปด้วยนั่นเองครับจากภาคเก่าๆเนาะเอาละทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสำหรับเกมนี้น่าซื้อหรือเปล่าแล้วก็มีจุดดีจุดเด่นอะไรยังไงบ้างนะครับ เอาละก็สำหรับเกม Romance of the Three Kingdoms ภาคที่ 8 Remake นี้นะครับก็เป็นภาคใหม่ล่าสุดที่ได้เปิดออกมาแล้วนะครับสำหรับแฟนๆเกมสามก๊กที่รอคอยมาอย่างยาวนานนะครับซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็เป็นแฟนเกม Romance of the Three Kingdoms มานานหลายภาคแล้วนะครับตั้งแต่ภาค 10 เลยนะครับจนมาถึงภาค 14 แล้วก็มาถึงภาคนี้นะครับ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมไม่เคยเล่นภาค 8 ดั้งเดิมนะครับจึงไม่ค่อยได้รู้นะครับว่ามันเปลี่ยนแปลงไปจากภาค 8 ปกติยังไงบ้างนะครับ แต่ในส่วนของตัวเกมนี้นะครับผมก็จะขอไปเกริ่นถึงภาค 10 ภาค 11 12 13 14 ที่ผมได้ไปลองเล่นมาก่อนหน้านี้นะครับว่ามีความแตกต่างยังไงแล้วก็มันน่าซื้อหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวเกมเนี่ยมันเปิดวางขายในราคา 1,800 บาทเลยนะครับสำหรับภาค 8 remake นี้นะครับเอาละในส่วนของ จุดข้อดีนะครับที่เกมนี้เนี่ยควรที่จะน่าซื้อนะครับก็คืออย่างแรกเลยครับก็คือ1เนี่ยคือภาคนี้เนี่ยมันจะมีลักษณะคล้ายๆกับภาค 10 เลยนะครับตรงที่ว่าเราจะได้เล่นเป็นตัวละครตัวละครหนึ่งแล้วก็ทำภารกิจไปเรื่อยๆนะครับเราอาจจะไปเป็นแบบแค่ ลูกน้องคนอื่นเขาก็ได้นะครับหรือจะเป็นหัวหน้าเขาก็ได้นะครับเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเล่นเป็นแบบไหนนะครับเป็นขุนศึกเป็นแม่ทัพเป็นอะไรก็ได้ครับหรือจะเป็นคนล่อนเล่พเนจรก็ได้เช่นกันครับโดยที่ในตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีภารกิจมีเหตุการณ์ต่างๆให้เราไปประสบพบเจอนั่นเองครับ อย่างเช่นถ้าหากว่าคุณเป็นตัวละครธรรมดาโนเนมที่ยังไม่มีฝ่ายเนี่ยเราก็สามารถเลือกว่าเราจะไปคุยสร้างความสัมพันธ์กับตัวละครนู้นตัวละครนี้เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีแล้วก็จะได้มาชวนเข้าร่วมฝ่ายกับเราก็ได้นะครับหรือจะรวมกันไปตั้งก๊กใหม่ของตัวเองก็ได้เช่นกันครับ หรือบางทีเนี่ยเราอาจจะเดินทางไปหาคนที่เราต้องการอยากจะอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ เข้าไปคุยกับเขานะครับ อย่างเช่น ถ้าหากว่าผมเป็นเล่นซูมาอี้ ผมอยากจะไปเข้าร่วมกับเล่าปี่ ผมก็สามารถเดินทางไปหาเล่าปี่ได้นั่นเองครับ ก็แล้วแต่เราเลย หลังจากนั้นผมอาจจะค่อยๆสะสมบารมีตัวเองนะครับ ไต่เต้าเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปจนถึงเป็นบุคคลชั้นสูงนะครับ พอมีเมืองมีอะไรของตัวเองแล้ว ผมอาจจะทำการกบฏจากเล่าปี่ก็ได้เช่นกันครับ และถ้าหากว่าผมจะกบฏเนี่ย ผมก็ต้องเตรียมการให้พร้อมนะครับ โดยสร้างความสัมพันธ์กับตัวละครอื่นไว้ด้วยนะครับ เมื่อผมมีความสัมพันธ์อันดีมากขึ้นเนี่ย เขาก็จะยอมมาทำงานกับเรานั่นเองครับ ในกรณีที่เรากบฏออกจากฝ่ายนั้นนั่นเองครับ แล้วก็อย่างนึงคือในตัวละครของเราเนี่ยสามารถเลือกที่จะเรียนรู้ความสามารถแล้วก็สถานะต่างๆได้ด้วยนะครับ จึงทำให้ตัวละครของเราถึงแม้ว่าจะเป็นตัวละครที่โนเนมหรือมีค่าสถานะที่ อ่อนแอนะครับ เราก็จะสามารถ ปั๊มความสามารถของตัวเองเนี่ยให้สูงๆได้เช่นกันนะครับ แต่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงถ้าหากว่าเป็นตัวละครที่มีค่าสถานะที่น้อยนั่นเองครับ หรือเราอาจจะไปหาพวกอุปกรณ์นะครับ พวกอาวุธชุดเกราะ หรือแม้แต่พวกม้าหรือพวกคัมภีร์ต่างๆ เพื่อเพิ่มสถานะให้กับตัวละครของเราเองก็ได้เช่นกันครับ โดยการไปที่ตลาดก็จะคล้ายๆกับภาค 10 เลยนั่นเองครับ ในส่วนของฉากการดวลครับ ก็จะมีการเลือก buff ต่างๆนะครับ ที่คล้ายๆกันกับภาค 10 รวมไปถึงฉากการดวลวาทะด้วยนะครับ ก็จะเหมือนกับภาค 10 เลยนะครับ ก็คือจะต้องมีการกด buff กดแต้มอะไรต่างๆนะครับ แต่อันนี้มันไม่ยากนะครับ เพียงแค่เราเลือก ค่าสถานะที่มันเป็นเลขเดียวกันแค่นั้นเองครับ ก็จะทำให้เราได้ buff ที่สูงกว่าฝ่ายศัตรูนั่นเองครับ ต่อให้มันเป็น buff ที่เป็นตัวเลขน้อยก็ตามนะครับ แต่ถ้าหากว่ามันมีหลายๆอันเนี่ย มันก็จะทำให้เราได้เปรียบนั่นเองครับ ในส่วนของฉากการรบนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นฉากการรบที่คล้ายๆกับภาค 12 เลยนะครับ ก็คือเป็นการตัดฉากเข้าสู่ฉากการสู้รบ แต่มันจะไม่เป็น real time แบบภาค 12 นะครับ ก็คือเราจะต้องทำการเดินเป็นแบบ turn-based นั่นเองครับ ในส่วนของกองทัพนะครับสำหรับภาคนี้เนี่ยทหารเนี่ยก็จะสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับ โดยที่เราจะต้องทำการเก็บรวบรวมค่าวิจัยนั่นเองครับ ถ้าหากว่าเราบริหารจัดการเมืองจะถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ย มันก็จะสามารถเอาแต้มวิจัยของเรานะครับมาอัปเกรดทหารได้ด้วยนะครับ ซึ่งทหารเนี่ยก็จะมีทหารทั้งเป็นทหารหลาย ๆ แบบนะครับ ทหาร heavy ทั้งหน่วยเครื่องยิงหินต่าง ๆ ที่มีความแปลกใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็จะสามารถเอามาใช้ในการรบแล้วก็เพิ่มความสามารถของ unit ทหารเราได้นั่นเองครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของข้อดีต่างๆของตัวเกมนี้นะครับ แต่ในส่วนของข้อเสียนะครับสำหรับเกมนี้เนาะก็คืออย่างแรกเลยครับสำหรับเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ไม่มีแผนที่ครับ เป็นเกมที่เราจะต้องทำการบริหารจัดการอยู่ในเมืองเท่านั้นนะครับ มีฉากแค่ในเมืองนะครับ แล้วก็ฉากการรบที่เป็นการตัดฉากเข้าสู่หน้าเฟสการรบ ซึ่งในส่วนของตัวเกมปกติเกมอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นสามก๊กภาค 10เนี่ย ถ้าหากว่าเราเล่นเป็นตัวละครของเรานะครับ เราก็จะสามารถเดินท่องโลกไปในแผนที่ได้ด้วยนะครับ แต่สำหรับภาคนี้ไม่มีครับ เราไม่สามารถเดินท่องโลกไปในแผนที่เหมือนกับภาค 10 ได้นะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเทียบกับภาคนี้กับภาค 10 เนี่ย ผมว่าภาค 10 ยังทำได้ดีกว่านี้นะครับ ก็คือตรงที่ว่าเราสามารถเดินท่องโลกไปที่ไหนก็ได้นะครับ ในฉากแคมเปญในฉากแผนที่เนี่ย ซึ่งมันทำให้รู้สึกเลียวมากกว่านะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการตัดฉากที่เราจะต้องเดินม้าไปในแผนที่เองครับ ไม่ใช่อยู่ดีๆก็วาร์ปมาที่เมืองอื่นๆได้เลยนะครับ แบบนี้เนาะ แต่ถ้าใครเป็นแบบเน้นแบบว่า ความรวดเร็วเนี่ยก็อาจจะชอบก็ได้ครับในส่วนนี้เนาะ ถ้าหากว่าใครแบบว่าไม่ได้ติดขัดในเรื่องนี้นะ แต่โดยส่วนตัวแล้วผมรู้สึกแบบ มันรายละเอียดมันน้อยไปหน่อยนะครับ ถ้าเทียบกับภาค 10 ในส่วนต่อมานะครับนี่คือในส่วนของ quest ต่างๆนะครับในเกมนี้เนาะก็คือถึงแม้ว่าเราจะเล่นเป็นตัวละครใดก็ตามนะครับ quest ต่างๆก็จะซ้ำๆเดิมๆนะครับ มันก็จะไม่มีอะไรใหม่ๆเลยนะครับสำหรับเกมนี้เนาะก็จะเลยทำให้เรารู้สึกว่า ความหลากหลายของ quest หรือ แนวทางการเล่นเนี่ยมันก็จะซ้ำเดิมแบบทุกตัวละครเลยนะครับ เพียงแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะเล่นเป็นตัวละครไหนแค่นั้นเองครับ ถ้าหากว่าคุณไม่ทำ quest ช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ เพื่อที่จะทำการแก้ไขปัญหาน้ำมันก็จะมีแต่ quest พวกนี้อยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะคุณจะเล่นตัวละครใดก็ตามนะครับ หรือการที่คุณจะต้องไปซ่อมกำแพงเมืองนะครับ ก็จะมี quest เดิมๆซ้ำๆครับ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะน่าเบื่อสำหรับบางคนที่เล่นเป็นตัวละครที่จะต้องไปเป็นลูกน้องเขานั่นเองครับ แล้วก็ในส่วนต่อมานะครับก็คือในส่วนของฉากการรบนะครับสำหรับภาคนี้เนี่ยฉากการรบเป็นฉากการรบที่น่าเบื่อมากนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้แท็กติกเลยมากมายเลยนะครับ ถ้าให้ผมไม่เทียบกับภาค 11 แล้วเนี่ย ภาคนี้เนี่ยคือระบบการรบมันค่อนข้างอ่อนแอมากเลยนะครับ คือมันไม่ค่อยมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ อย่างภาค 11 เนี่ยคือเรายังมีเรื่องของการวางกับดัก หรือการใช้แท็กติกอะไรต่างๆ ใช้ชัยภูมินะครับในการช่วยในการรบได้นั่นเองครับ แต่ถ้าภาคนี้เนี่ยคือมันไม่มีอะไรเลยครับ คือเพียงแค่แบบเอาทหารไปสู้กันดวลกัน วิ่งเข้าหลังต่อสู้ลุมกระทืบกันล้อมฆ่ากันนู่นนี่นั่น มันก็ไม่มีอะไรแท็กติกใหม่ๆที่เป็นแบบว่าการวางแผนเลยนะครับ ยิ่งถ้าหากว่าไปเจอขุนศึกที่มันแบบว่าเป็นขุนศึกเทพๆนะครับ การที่คุณจะไปสู้กับมันเนี่ยคือแบบโอ้โห ไม่มีแท็กติกอะไรในการเอาไปสู้กับมันเลยเลยนะครับ มันน่าจะมีอะไรที่มันว้าวและเหมาะกับการเป็นเกมวางแผนสามก๊กมากกว่านี้นะครับ ในส่วนของฉากการรบนั่นเองครับ ในส่วนของฉากการดวลบนหลังม้าแล้วก็การดวลวาทะกันครับ ในส่วนนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรแปลกใหม่เลยครับ ก็มีอะไรเดิมๆซ้ำๆนะครับ ท่าต่างๆก็เป็นท่าเดิมกันทุกฝ่ายทุกตัวละครเลยนะครับ ผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยมันควรจะมีอะไรที่มันมากกว่านี้นะครับ มากกว่าการที่จะมากด buff แค่ ดูตัวเลขแค่นี้เฉยๆนะครับ มันทำให้รู้สึกว่า มันไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะครับ บางทีเนี่ยเรามีค่าสถานะที่ต่ำกว่าศัตรูนะครับ แต่เราก็สามารถใช้การกด buff หรือการเก็บ buff ต่างๆ ที่เป็นตัวเลขพวกนี้เอาไว้เนี่ย เอามาใช้แล้วก็เอามาสู้กับฝ่ายที่เหนือกว่าได้นั่นเองครับ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเกมในราคา 1,800 บาทนี่คือมันยังไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะครับ จากการที่เราจะได้สวมบทบาทเป็นตัวละครตัวละครหนึ่งเข้าไปอยู่ในฝ่ายหนึ่งก๊กหนึ่งหรือจะไปเป็นผู้นำฝ่ายเนี่ย มัน ไม่ค่อยว้าวนะครับถ้าเทียบกับภาคอื่นๆแล้วนะครับโดยส่วนตัวแล้วผมแนะนำให้ไปเล่นภาค 10 ถึงจะดีกว่าซะอีกนะครับเพราะว่าภาค 10 เนี่ย เหมือนกันเลยนะครับก็คือเราได้เล่นเป็นตัวละครเหมือนกันเป๊ะและอย่างนึงคือมีการตัดฉากเข้าสู่การรบเหมือนกันเป๊ะแต่ว่าภาค 10 เนี่ยยังมีระบบการเล่นที่หลากหลายกว่าอีกนะครับทั้งในส่วนของการที่เดินบนแผนที่ได้ทั้งในส่วนของการที่เราจะไปคุยสร้างความสัมพันธ์กับตัวละครนู้นตัวละครนี้แล้วก็ รวมกันมาสร้างก๊กของตัวเองก็ได้ครับหรือการอัปเกรดต่างๆเนี่ยของทหารเนี่ย คือภาคนี้เนี่ยก็จะมีการอัปเกรดของทหารด้วยนะครับแต่ว่าภาค 10 เนี่ยมันอัปเกรดรู้สึกว่ามันจะมีความหลากหลายของ unit มากกว่าด้วยซ้ำนะครับ รวมไปถึงฉากการรบเนี่ยภาค 10 ก็ทำได้ดีกว่าด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ามันมีอะไรที่มันหลากหลายแล้วก็มีการใช้ชัยภูมิมีการใช้ป่านู่นนี่นั่นในการช่วยด้วยนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับ Romance of the Three Kingdoms ภาค 8 remake นะครับก็จะเป็นภาคที่จะให้เราได้เล่นเป็นตัวละครตัวละครหนึ่งแล้วก็สร้างตัวละครของเรานะครับให้มีการพัฒนาไปถึงขั้นสูงสุดนั่นเองครับซึ่งถ้าหากว่าใครจะมาเน้นเล่นเพื่อดูเทคนิคใช้กลวิธีหรือกลยุทธ์ในการรบนะครับ ก็อาจจะผิดหวังก็ได้ครับสำหรับภาคนี้เนาะซึ่งโดยส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าภาคนี้จะเน้นที่ตัวละครมากกว่าการเน้นที่ กระบวนทัพหรือการวางแผนการรบนั่นเองครับ ถ้าว่าใครชอบเน้นตัวละครก็อาจจะชอบภาคนี้ก็ได้ครับโอเคสำหรับ part นี้ผมจะต้องขอจบไปเท่านี้นะครับถ้าชอบกดไลค์และติดตามชมด้วยแล้วเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม